นักข่าวก็ถามถึงสถานการณ์ที่ช่องบก คุณทักษิณบอกคิดว่าคิดว่าน่าจะเคลียร์กันจบแล้ว เพราะผู้ใหญ่ทั้งสองประเทศมีความสัมพันธ์ที่ดี คุยกันรู้เรื่อง และทางทหารก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เรื่องดังกล่าวเป็นการกระทบกระทั่งกันในพื้นที่ของทหารชั้นผู้น้อย เอาก็แน่นอน ทหารปะทะกันผมไม่เคยเห็นนายพลไปไป ไปลั่นไกกันหรอก <laughs> ทหารทหารชั้นผู้น้อยเท่านั้นแหละที่สูญเสีย ก็ทหารบอกตรงนี้พื้นที่ไทยอ่ะคุณน่ะล้ำเข้ามาอ่า แต่คุณทักษิณให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่สามสิบพฤษภากลับพูดในเชิงว่า ก็ถ้าตรงนั้นน่ะไม่มีการส่งทหารเข้าไปซะทั้งสองฝ่ายนะ เป็น no man's land ก็คือพื้นที่ที่ไม่มีไม่มีคนอยู่ ไม่มีกองกำลังเข้าไปอยู่ มันก็จะไม่เกิดการกระทบกระทั่ง คุณทักษิณบอกว่า เฮ้ยผมกับท่านฮุนเซนน่ะ พูดคุยกันเป็นประจำ แต่ขอทุกฝ่ายอย่าเติมเชื้อไฟให้เกิดการกระทบกระทั่ง ขอให้กลายเป็นการเตะตะกร้อร่วมกันจะดีกว่า แล้วถ้าคุยกันอยู่ ไม่มีอะไร แล้วทำไมพอคุณทักษิณให้สัมภาษณ์สามสิบพฤษภาว่า อย่าไปคิดมากอย่าไปกังวล เป็นการกระทบกระทั่งของทหารชั้นผู้น้อย เนี่ยอย่าไปเติมไฟ เดี๋ยวเราก็มาทำให้ไอ้ปัญหาชายแดนเนี่ย จากความตึงเครียดเนี่ย มาเป็นการเตะตะกร้อร่วมกันดีกว่าก็ถ้าฟังดูมัน มัน smooth as silk ขนาดนั้นแล้ว อ้าวแล้วทำไมมาอีกวันสองวัน ฮุนมาเน็ตนายกกัมพูชาฮุนเซนพ่อฮุนมาเน็ต ซึ่งเป็นไอ้ประธานวุฒิสภาแล้วก็เป็นประธานองคมนตรี เขาดูเขาไม่ได้ smooth as silk กับเราเลย ทำไมเขาไม่ได้แบบมีท่าทีเหมือนที่คุณทักษิณแสดงออกเลยอ่ะคุณทักษิณชวนกัมพูชาเตะตะกร้อเพื่อเหมือนประมาณว่าให้บรรยากาศตะเข็บชายแดนมัน เอ่อมันเป็นสีชมพูเอ่อมันราบรื่นอ่า ทางนั้นเขา เขาไม่เขาไม่เตะด้วยเขาไม่เขาไม่เขาไม่เล่นกีฬาสานสัมพันธ์ด้วยเขาบอกเฮ้ย เจอกันศาลโลกกรุงเฮก เออ ฮุนเซนกล่าวว่าบันทึกความเข้าใจที่ไทยและกัมพูชา ลงนามไว้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ไม่สามารถปฏิบัติได้อีกต่อไป เพราะแม้จะผ่านมา ยี่สิบห้า ปี ก็ยังไม่มีการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ หากเรา ไม่ปล่อยให้ศาลตัดสินก็คือศาลโลก ปัญหานี้จะเป็นเหมือน ฉนวนกาซาระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ที่ไม่สามารถแก้ไขได้ และจะมีการต่อสู้อยู่ตลอดไม่ว่าจะมากหรือน้อย ทำไมเราต้องกลัวการขึ้นศาลหากเราบริสุทธิ์ใจ นี่มีการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแซะแซะ ทำไมเราต้องกลัวการขึ้นศาลหากเราบริสุทธิ์ใจ ฮุนเซนน่ะเขาไม่ธรรมดา เออไม่งั้นเขาไม่ เบ็ดเสร็จหรอกในกัมพูชา เขี้ยวเล็บเขาไม่ธรรมดา มันก็เป็นสิ่งยืนยันนะว่า การที่คุณทักษิณ การที่ครอบครัวชินวัตร มีความสัมพันธ์ แน่นแฟ้นใกล้ชิดกับ ครอบครัวของฮุนเซนน่ะ มันไม่ได้ทำให้ เกิดประโยชน์ กับประเทศไทยอ่ะ เออผมพูดผิดไหมไม่รู้นะ ถ้าถ้าผิดก็ก็แย้งมาได้ พวกผมก็ประเมินจากเหตุการณ์เนี้ย ที่ผ่านมา present ความสนิทสนมความใกล้ชิดกันระหว่างสองครอบครัว ที่เป็นครอบครัวใหญ่ของสองประเทศเนี่ย ถ้าสนิทสนมกันน่ะ คุยกันได้ตลอดเราคุยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย มันมันไม่น่าจะนำไปสู่เรื่องเหล่านี้หรือเปล่า ตอนที่คุณทักษิณ ได้ออกจากโรงพยาบาลตำรวจได้รับการพักโทษ กลับมาบ้านจานสองล่า ฮุนเซนเป็นคนแรกเป็นคนแรก ที่ บินด่วนมาไทยแล้วก็มาบ้านจานสองล่า แถวจรัญสนิทวงศ์ ได้เข้าไปเยี่ยม คุณทักษิณผมยังนึกนะว่าพอเป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยพอคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกคุณเศรษฐาเป็นนายกเนี่ย เฮ้ยบรรยากาศอย่างน้อยเนี่ย ชายแดนไทยกัมพูชามันต้อง ต้องดีมากๆต้องดีมากๆ การค้าตะเข็บชายแดนต้องโอ้โหอู้ฟู่เลย คนไทยแถวนั้นน่ะ อุบลอะไรกันจังหวัดไหนบ้างอะ จะต้องแบบ คือต้องต้องต้องเทใจให้รัฐบาลนี้เลยอะเทใจคุณทักษิณให้พรรคเพื่อไทยเลยอะ ไอ้ปัญหาที่มันคาราคาซังทั้งหลายแหละมันน่าจะดีขึ้น เอ้าไปไปมามา กลายเป็นวุ่นวายกว่า กว่าที่ควรจะเป็น กลายเป็นวุ่นวายเลยอ่ะแล้วทำท่าจะ go so big ด้วย